สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนี่นะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ ตัว G Good ตัวท็อปสุดเลยนะคันนี้สวยสุดๆ ราคาเบาๆ 200,000 นิดๆนะครับ 200,000 นิดๆ เท่านั้น คันนี้ปี 2011 นะ ปี 2011 นะครับ มาดูมาชมเลยนะครับ นี่ไหมงามอีหลีเด้ได้ตัวท็อปนะ คันนี้บอกเลยย้ำเลยเป็นตัวท็อปสุดนะครับVigo Prerunner Smart Cab นะ เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ ได้เครื่อง VN Turbo 163 แรงม้านะ สายจวดนะ คันนี้บอกเลยสายจวดนะครับ หน้าหลังเดิมนะ ฝากระโปรงเดิมมีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ กระจังหน้าเดิมนะครับ เป็นโฉมหน้า smart นะ เป็นเครื่อง VN นะครับ VN Turbo 163 แรงม้า คันนี้เครื่อง 3.0 นะ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม คันนี้นะครับเป็นสีเทานกพิราบนะ สีเทานกพิราบเผื่อใครดูไม่ชัดนะครับนี่ไหมนี่มีกระจกนะครับ กระจกมองข้างตรงแก้มซ้าย ตัวท็อปนะคันนี้ย้ำเลยตัวท็อปสุดตัวจีกูดนะครับนี่สีสันสวยงามยกสูงโรงงานแคปเปิดได้นะรถพร้อมใช้งานเครื่องช่วงล่างดีมากนะครับ ใครหาตัวนี้อยู่รีบมานะครับ รีบมาจับจอง 200,000 นิดๆนะ 200,000 นิดๆเท่านั้นนี่ไหมได้ Vigo Prerunner เลยนะครับนี่ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ ที่สำคัญได้ตัวท็อปนะคันนี้บอกเลยตัวท็อปแอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะมาดูนะครับ มาดูรายละเอียดทีละส่วนนี่มาดูกันเลยนะครับ ดูไปด้วยกัน เราเพิ่งรับตัวเข้ามาใหม่นะคันนี้สดๆร้อนๆเพิ่งมาจอดเลยเนี่ยนะครับเป้ามาเอาได้ผู้ใดก็ได้ <laughs> ราคา 200,000 นิดๆนะ 200,000 นิดๆจริงๆเลยคันนี้นะครับนี่ ได้วิโก้ตัวท็อปนะครับ ยกสูงโรงงานนะ ใครชอบตัวท็อปเล่นตัวท็อปนี่มาเลยนะครับ ไม่ใช่เบอร์ตองนะ <laughs> บ่แม่นเบอร์ตองนี่เนี่ยแต่เป็นตัวท็อปนะครับนี่มาดูภายในนะครับ ดูสภาพภายในนะนี่เปิดไฟด้วยเนี่ยเปิดไฟโชว์เลยพูดอ่ะนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติภายในนะครับ ภายในเดิม เบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมลายรังผึ้งนะครับ ดูเลขไมล์เลย เลขไมล์น้อยด้วยนะคันนี้ไมล์ไม่เยอะไมล์ไม่เยอะนี่ไหมไมล์แท้170,000นะไมล์แท้170,000ปี 2011 นะครับคันนี้ปี 2011 ปี 11 นะคอนโซลเดิมแอร์แบ็กคู่นะตัวนี้นะครับแอร์แบ็กคู่เบรก ABS นี่สวยมากนะครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะ แผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งนะครับ กระจกไฟฟ้านี่งามอีหลีเบาะแคปดูเลยนี่นะครับ เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีครีมสะอาดสวยงามพนักพิงเดิมฝ้าเพดานเดิมสะอาดเลย ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับมาดูประตูแคปบันเนี่ยมืดอีกแล้วเราไปเร็วนิดนึงนะ <laughs> นี่นะครับ ประตูแคปฝั่งขวาสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะดูน็อตเลยน็อตประตูแคปไม่ขยับน็อตไม่ติงนะครับนี่ดูนะนี่ไหมเนี่ยยูอิงติงครับผมเนี่ยน็อตเดิมๆนะไม่แกะไม่ถอดคือแบบนี้นะน็อตไม่ติงนะครับ มาต่อไปมาดูเม็ดอาร์คนะครับนี่เบิ้งเอาคุณแม่ปะโท เม็ดอาร์คฝั่งขวานะครับขอบประตูเนี่ยเดิมๆเลยรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะสบายใจหายห่วงได้นะครับคุณอ่ะนี่ อยู่สภาพนี้นะไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับรับประกันการันตีเลยนะสวยมากราคาเบาๆได้ตัวท็อปนะครับนะย้ำเลยคันนี้ได้ตัวท็อปนะตัวจีกูดนะครับตัวจีกูดเป็นตัวท็อปนะ มาดูสภาพห้องเครื่องกันหน่อยนะครับนี่จะพาดูพาชมเลย รถเราเพิ่งรับตัวมานะสดๆร้อนๆเพิ่งมาจอดเลยนี่ครับนี่ไหมปะทั่วมาเบิ้งดับบาทเนี่ยนี่นะครับ ดูสภาพเครื่องนะเครื่องแห้งๆใสๆคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 3.0 นะ 3.0 163 แรงม้าเป็นเครื่อง VN Turbo นะครับได้เครื่อง VN Turbo นะสายจวดเด้อนี่เด้อ มาดู นี่ดูสภาพเครื่องนะเครื่องแห้งๆนะครับแห้งๆเลยไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะนี่ไหมปะโทเครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับส่องเข้าไปเลยเนี่ยสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบเลยนะครับคุณอ่ะ เราให้ดูให้ชมอย่างนี้จริงๆนะ แง้งไฟป่านซองกบเอารถ <laughs> มาดูต่อไปนะครับเนี่ยคานหน้านะคานหน้าเดิมเลขคานหน้าโตใหญ่เมืองเกิ้งนะครับเนี่ยเอาเบิ้งเอาเด้อนั่นเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ2จุดนี้นะตาไก่ขวาเนี่ยของเดิมโรงงานนะครับฝั่งขวาเนี่ยคานหน้าสัญลักษณ์ตัว R ของเดิมคมกิ๊บเลยนะนี่ไหมงามอิริคันนี้นะครับคานหน้าเนี่ยเดิมๆนะครับดูนะรูต่างๆของเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบตาไก่ฝั่งซ้ายเดิมนะครับนี่คานหน้าฝั่งซ้ายสัญลักษณ์ตัว L อยู่ในวงกลมของเดิมโรงงาน แก้มซ้ายเดิมเนี่ยนะครับแก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมดูเลยคุณไหมป้านงามอิหลีเด้คันนี้นะครับคุณอ่ะได้ตัวท็อปนะคันนี้ผมย้ำเลยเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับมาดูเพจ แผ่นเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะเครื่องยนต์ 3.0 163 แรงม้าเครื่อง VN Turbo นะครับปี 2011 นะคันนี้ปี 2011 แท้ก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมหน้าแชมป์นะคันนี้สมาร์ทก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับตัวสุดท้าย น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายน็อตเดิมฝาเดิมนะแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเพื่อความสวยงามนะครับเนี่ยนะรถหลายปีแล้วนะครับ นี่ดูฝากระโปรงนะครับขอบตะเข็บรอยซีลเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบเลยนี่ไหมเนี่ยดูเม็ดอาร์คเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะอยู่ครบเลยคงสภาพนะครับมาดูตรงนี้นะนี่ตรงนี้ต้องดูนะต้องมีด้วยนะครับผมย้ำเลยโลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะครับฝาเดิมฝาแท้โรงงานต้องมีนะมาดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวานี่น็อตเดิมฝาเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมนะครับแต่ถอดเก็บสีนะเพื่อความสวยงามนะครับเราย้ำเลยนะ แก้มนะครับแก้มขวาเดิมปั๊มเบรก ABS มีพร้อมติดเครื่องด้วยบาทเนี่ยครับนี่เดี๋ยวติดเครื่องฟังเสียงกันเลยรถของเรานะครับ ดูกันอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้นะครับ พวกน่ะปะโท โบ้ยเครื่องไหม โอ้ยเครื่องแน่นๆเลยนะครับเนี่ย นี่ติดเครื่องแล้วนะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะเครื่องแน่นไม่มีเคกไม่มีสั่นนะครับเนี่ยฟังเลย นะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 3.0 นะเป็นเครื่อง VN Turbo 163 แรงม้านะมาดูนี่ตรวจสอบเครื่องยนต์นะครับดูเลยไม่มีควันไม่มีไอนะน้ำมันไม่มีกระเด็นเครื่องดีมากคันนี้บอกเลยเครื่องดีมากนะครับ ได้ตัวท็อปเครื่องยนต์ 3.0 ตัวจวดนะตัวนี้เลยบอกเลย ตัวจวดอีหลีเนี่ยคันนี้นะครับมาเลยสายจวดนะครับอ๋องามอีหลีราคาเบาๆนะ200,000 นิดๆนะครับ200,000 นิดๆเท่านั้นนะมาดู ส่วนนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยขอบกระบะนะครับเบิ้งเอานี่ไหม ส่องเข้าไปนะขอบกระบะเดิมนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบด้วยนี่พูดนะครับกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะ เบิ้งเลขเช็ดซีได้บ่านี่นะครับเบิ้งเอานั่นไหมพูดอ่ะ เลขเช็ดซีเดิมคมกิ๊บเลยนี่นะครับเช็ดซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับไม่มีเว้าเช็ดซีแน่นอน ต่อไปมุดดูใต้ท้องนะครับดูช่วงล่างกันเลยนะ นี่มุดลงไปนะครับสายมุดมาเลย <laughs> เบิ่งเอานั่นไหมพูดนะเช็ดสีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีน้ำท่วมนะครับ รับประกันการันตีนะครับนี่ไหม รถพร้อมใช้งานคันนี้นะเครื่องช่วงล่างดีมากสีสันสวยงามนะครับเป็นสีเทานกพิราบนะสีเทานกพิราบตัว Prerunner ยกสูงโรงงานนะครับมาดูส่วนท้ายนี่ มาเบิ้งได้บัดนี่อีพอยแม่นะครับนี่ฝาท้ายเดิมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นตัว G นะ G กู้ตัวท็อปสุดนะครับปี 2011 กันชนท้ายเรามีให้อ้าวมาดูนี่กระบะแม็กไลเนอร์นะครับสวย กระบะแม็กไลเนอร์นะไม่มีรอยแตกรอยยุบเลยนะครับขอบกระบะมาเบิ้งนี่นะครับเบิ้งน้ำกันเด้ออีพอยแม่นะครับพูดนะ ขอบกระบะเดิมเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับอยู่เดิมๆเลยน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดนะสัญลักษณ์ AR ของเดิมโรงงานคมกิฟเลยฝาท้ายนี่สัญลักษณ์ฝั่งขวาตัว R ของเดิมโรงงานนะครับคุณไหม ป๊าดเดิมมิลีคันนี้นะครับสวยนะสายจวดมาเฝ้ามาเอานะครับ ฝั่งซ้ายนี่ขอบกระบะนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดนะสัญลักษณ์นะครับ AL ของเดิมโรงงานคมกิฟเลยเม็ดอาร์คอยู่เดิมตัว L นะครับฝาท้ายเนี่ยของเดิมโรงงานนะฝั่งซ้ายนะครับ ดูลอนกระบะหน่อยเขาสิง่ายให้เบิ้งได้ไหมโอ้ง่ายขึ้นบ่นี่ป้าทั่วแน่นติ๊กครับเอาพูดนะ รถยาว <laughs> นี่เป็นสภาพเดิมๆนะลอนกระบะเบิ้งก็ได้นะไม่มีซอดนะครับไม่มีซอดไม่มีทะลุนะลอนกระบะนะ รถเพิ่งมานะ <laughs> คันนี้ เราบอกก่อนนะรถเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะครับนี่ดูกันสดๆเลยนะ ดูใต้ท้องหน่อยนะครับนี่ใต้ท้องยางอะไหล่มีให้พร้อมนะช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยเลยนะคันนี้นะ งามคักงามแน่อีพออีแม่นะครับเนี่ยใครหาสีเทานกพิราบอยู่มาเลยนะครับ มีหลายคนนะถามผมไว้นะ มีไหมสีเทานกพิราบนี่มีแล้วนะครับ รีบมาเอานะ ใครถามไว้นะครับ <laughs> ใครสั่งไว้ก็รีบมาเอาเด้อนะครับนี่ไหมเอามาเบิ้งนี่นะครับ ขอบกระบะฝั่งซ้ายนะครับ ดูเลยนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ รอยเย็บของเดิมนะ กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะ ภายในมาดูนะ ฝั่งซ้ายนะครับ มืดแล้วเราไปเร็วหน่อยนะ เนี่ยภายในเดิมนะครับ แคบเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบาย แผงประตูเดิมด้วยนี่เบิ่งเอานั่นกระจกไฟฟ้านะครับ คอนโซลเดิม ตัวนี้ย้ำเลยแอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กคู่นะครับเบรก ABS ได้ตัวท็อปนะ ภายในเดิมนะ เบาะเดิมๆสวยมาก เป็นเบาะผ้าสีครีมลายรังผึ้งนะครับนี่ไหมเบาะแคปเป็นเบาะหนังอย่างดีเลยพูดนะครับพนักพิงเดิมนี่เอาเบิ้งนี่นะครับพูดอ่ะ ประตูแคปเดิมนะครับเนี่ยสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะ นี่นะครับเบิ้งเอา โฟกัสนิดนึงถอยห่างถอยห่าง โอเคครับนั่นนะดูน็อตนะครับ เนี่ยน็อตเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะน็อตประตูแคปฝั่งซ้ายนะครับดูนะนี่อยู่เดิมๆเลยน็อตนะครับเนี่ยไม่ขยับน็อตไม่ติง ต่อไปมาดูนะครับเนี่ยขอบประตูฝั่งซ้ายนะเม็ดอาร์คขอบประตูเนี่ยขอบยางแกะดูแบบนี้นะครับคุณไหมนั่นดูเลยนะเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบเลยนะคงสภาพคันนี้นะครับคงสภาพความเดิมรถมือสองเนี่ยได้ความเดิมแบบนี้นะครับ คุ้มนะ ให้อยู่คงสภาพเดิมให้มากที่สุดนะครับรถมือสองผมบอกเลยนะ ใช้งานยาวๆนี่ที่สำคัญเนี่ยคันนี้ได้ตัวท็อปนะได้ตัวท็อปราคา 200,000 นิดๆนะ 200,000 นิดๆจริงๆนี่ต่อไปมุดดูใต้ท้องช่วงล่างเชสซีฝั่งซ้ายนะครับพูดนะเชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีน้ำท่วมนะครับ รับประกันการันตีให้เลยนี่สวยมากนะเครื่องช่วงล่างดีมาดูป้ายภาษีหน่อยบัดนี้นะครับเบิ่งเอาเห็นไหม ภาษีเห็นไหมนะครับ มีนานะครับมีนา68นะมีนานะครับภาษี หลังคานะครับ ยืดจักหน่อยครับยืดจักหน่อย <laughs> แขนเหียนแขนเหียน <laughs> หลังคาเดิมนะครับสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับยกสูงโรงงานแคปเปิดได้เครื่องยนต์ 3.0 นะตัวท็อปสุดตัว G Good นะครับเห็นไหมปะโท Vigo Prerunner นะครับ Smart Cab ปี 2011 พุ่นเนี่ยนะครับราคา 200,000 นิดๆเท่านั้นนะ 200,000 นิดๆเท่านั้นคุ้มมากนะครับสภาพนี้ราคานี้นะ มา นะครับ นี่นะครับนี่เป็นสภาพที่เราพาดูพาชมรายงานส่วนไหนที่สำคัญสำคัญของรถนะครับย้ำกันอีกครั้งนี่คันนี้จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ 3.0 นะครับตัวท็อปนะตัวท็อปสุดตัว G Good เครื่อง VN Turbo 163 แรงม้าปี 2011 นะครับปี 2011 นะราคา 200,000 นิดๆ 200,000 นิดๆเท่านั้นใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ